ครับเก่งเจริญ 20-40
เก่งเจริญครับ 20-40 ขอให้โชคดีครับแบง
เนี่ยไป
หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับเก่งเจริญอย่างมาคุณรู้ไหม เทลงแล้วครับของเทพโสธรครับเวลา 300 วินาที วันทองก็ไหวอยู่ดีอยู่ มาเบิ่งดูคนแต่ละคนกากบาทที่มาทางขวา นำตัวไปดีแล้วนะเก่งเจริญนะครับ เห็นคนกากบาทบ่นั่น มันจะมาทางขวาคนกากบาท ไปดีแล้วนะครับของเก่งเจริญ มามันสินอนหรือบ่นอนเท่านั้นละ ว่าเพิ่นลำตัวไปรอดได้แล้ว
ลุ้นรอครับ อีก
210 ปีผ่านไปครับ ไอ้ซื้ออ้วนมาหาป่าขาวเป็นขีดประจำควนนั่นเด้อ เสียบควนใส่กากบาททางขวาครับ
ลุ้นไว้เด้อ รัฐเจริญ
เอาแม่อยู่ไอ้ซื้ออ้วน เดี๋ยวรอแป๊บนึง บ่หลาย บ่หลาย ทั้งฐานสี่บั้งปล่อยชุดเดียวกับหมด นั่นละไต่ควนกากบาทลงมา ไอ้ซื้ออ้วนครับ 240 ผ่าน ราคาที่ 5 วิ 10 วิ ไอ้นิยมเจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าสิฮู้ว่าบั้งไฟมันเข้าบ้านหรือบ่เข้าบ้าน มันต้องไปกองอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้าน แต่บ่กองกันแล้วไป
ขออนุญาตแป๊บนึงพ่อ